สวัสดีค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่9สูตรหวยทำมือ โดยจะใช้ รางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวนะคะมาคำนวณ มาลองดูตัวแรก งวดแรกที่ลองทำดูนะคะเราจะใช้หลักแสนนะคะดึงลงมาตั้งบวกด้วยผลบวกของ2ตัวล่างนะคะก็คือ1 2ตัวล่างก็คือ1 5บวก6แล้วเราก็จะใช้ตรงนี้นะคะหลักหน่วยของ2ตัวล่างมาบวกกัน ก็จะเท่ากับ1บวก1บวก6เท่ากับ8ได้ผลลัพธ์เท่ากับ8บวกด้วย7 7ก็คือมาจาก1บวกด้วย6นะคะ2ตัวนี้บวกกัน ได้เท่ากับ6ได้เท่ากับ7นะคะ ได้เท่ากับ7 8บวก7 8บวก7เท่ากับ15นะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่ออกก็คือ272 18 272กับ18เลขที่เข้าก็คือ7นะคะ7ก็เข้า เราก็ลองมาทำงวดต่อไป5บวกด้วย9 8บวก1เท่ากับ9บวกด้วย8นะคะหลักหน่วยบวกด้วย8 5บวก9เท่ากับ14 4บวก8เท่ากับ22เราก็ใส่2ใส่2บวกด้วย ผลบวกของ5กับ8เท่ากับ13เราก็ใส่3เป็นตัวแรก ใส่3เป็นตัวแรกนะคะ2บวก3เท่ากับ5เราก็จะได้5เป็นตัวที่2เลขที่ออกก็คือ579กับ14นะคะ5ก็เข้ามานะคะ งวดต่อมา เราก็ดึง6มาตั้งบวกด้วย1บวก4เท่ากับ5บวกด้วย4นะคะ ผลบวกที่ได้ก็คือเราใส่ตัวท้ายก็คือ5บวกด้วยผลบวกของ2ตัวนี้นะคะ6กับ4เท่ากับ0 5บวก0เท่ากับ5เลขที่ออกก็คือ9 7 2 4 5 5ก็คือเลขที่ เราคำนวณได้ก็เข้านะคะ งวดต่อมางวดเมื่อกี้งวดวันที่16มิถุนาเราก็ดึง2ลงมาตั้งบวกด้วย9ผลบวกของ2ตัวล่างบวกด้วย5นะคะหลักหน่วยของหลัก ของ2ตัวล่างผลที่ได้ก็คือ9บวก2เท่ากับ11 11บวก5เท่ากับ16ใส่6นะคะบวกด้วยผลบวกของ2ตัวนี้นะคะ ก็คือ17คือ7เราก็ใส่7นะคะ7เป็นตัวแรก ใส่7เป็นตัวแรกแล้วก็6บวก7เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะเลขที่ออกก็คือ 6 9 1 8 6 1ล่างออก1 7อันนี้ก็คือ7นะคะเข้าลงล่างนะคะ7ลงล่าง งวดตัวนี้งวดต่อไปวันที่1กรกฎาคม2564นะคะเราก็ดึง6มาตั้ง ดึง6มาตั้งบวกด้วย1บวก7เท่ากับ8บวกด้วย7นะคะตัวท้ายหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับ6บวก7เท่ากับ13 13บวก5เท่ากับ18เราก็ใส่8นะคะ บวกด้วย ผลบวกของ6กับ5เท่ากับ11บวกด้วย1 1ก็คือเราได้มาแล้วตัวแรก บวกด้วย1 8บวก1เท่ากับ9เพราะฉะนั้นงวดต่อไปงวดวันที่1งวดวันที่1กรกฎาคมนะคะ2564นะคะก็จะได้1กับ9ของสูตรที่9นะคะจะได้1กับ9มานะคะสำหรับสูตรนี้ฝากไว้อีกสูตรหนึ่งนะคะ
สำหรับเลขของแม่น้ำหนึ่งก็ให้มาแล้วนะคะ3ตัว 097 แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกเพจหนึ่ง ส่วนอันนี้ของงวดที่แล้วนะคะที่เข้างวดนี้เขาก็ให้มาแล้วนะคะของหนุ่มแอด ยังไงฝากกดติดตามช่องอ้อมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ